สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำล้อตัวนี้ให้นะครับเป็นล้อแฟชั่นของแท้นะครับที่ สามารถนำไปใส่กับรถนะครับที่ใช้ล้อขอบ 14 อยู่นะครับล้อ 4 รู นะครับขอบ 14 อยู่นะครับเช่นนะครับเท่าที่ผมทราบก็จะมีมิราจแอททานะครับแล้วก็พวกนิสสันนะครับพวกนิสสันมาร์ทอเมร่าอะไรพวกนี้เป็นกระทะเก่าเขานะครับที่เป็นขอบ 14 วีออสตัวเก่าๆที่เป็นล้อขอบ 14 อยู่ก็มีนะครับเอาล้อพวกนี้ไปใส่ได้ตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับของสปาโก้นะครับผม turn มาเองกับมือเลย turn มากับคุณลูกค้าที่เปลี่ยนมาใช้ล้อขอบใหญ่ขึ้นก็ turn ออก นะครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าพวกล้อแท้เนี่ยมันจะต้องตีตามาแล้วก็บอกทุกอย่างนะครับที่เราควรจะรู้ล้อตัวนี้ นะครับที่ขอบล้อ ตรงนี้เขียนว่า Racing Sparco นะครับเป็นล้อแท้นะครับฝาตรงนี้คุณสามารถไปหาใส่เองได้นะครับถ้าจะปิดฝา นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับ Made in Japan นะครับMade in Japan นะล้อผลิตในญี่ปุ่นนะครับเป็นล้อแท้ นะครับเป็นล้อขอบ 14 นะครับกว้าง 6 นิ้ว offset อยู่ที่ 40 นะครับเป็นล้อแท้เลยนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นของสปาโก้น้ำหนักก็ปกตินะครับมาตรฐานเพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตแบบฟอร์ดล้อแม็กนะครับล้อตัวนี้ผลิตแบบขึ้นรูปธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีน้ำหนัก นะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าผลิตขึ้นรูปแบบธรรมดาแล้วเบาอันนั้นคือมันบางนะครับผ่านได้เลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้คือน้ำหนักมาตรฐาน นะครับสปาโก้ยี่ห้อนี้ถ้าลูกค้าดูหนังพวกแต่งรถแข่งรถจะได้ยินบ่อยๆนะครับเบาะบ้างพวงมาลัยบ้างนะครับอันนี้คือล้อแม็ก นะครับสนใจทักมาได้นะผมขายให้ในราคาไม่แพงคุณได้ล้อแท้ไปใช้งานผมบอกได้เลยถ้าเป็นล้อขอบ 15 16 คุณจ่ายขึ้นหลักหมื่นแน่นอน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเราตั้งอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ